อือหือ หือ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ฉะเชิงเทราจ้าวันนี้มาไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ พามาดูนี่ค่ะ ขนมท้องถิ่นของฉะเชิงเทราอันนี้ขนมอะไรเอ่ย
ขนมจากค่ะ
ขนมจากนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านเด็ดเลยค่ะ ร้านอะไรนะ
ร้านน้องมาร์ค
ร้านน้องมาร์กนะคะ อยู่ในลานจอดรถนะคะที่ หน้าวัดมาหลวงพ่อโสธรเลยนะคะ ตรงเข้ามาอยู่ตรงใกล้ๆกับร้านชาไข่มุกนะคะนี่ค่ะ ทำสดๆใหม่ๆกันทุกวันเลย อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างอะ
มีมะพร้าวอ่อนค่ะพี่แล้วก็มะพร้าว ขูด
คืนทึกใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ค่ะแล้วก็แป้งนะคะนี่
แล้วก็แป้ง
เสร็จแล้วก็ ถ้าภาษาอีสานเราก็เรียกว่าใบนะ
อืม
ใบใส่ใบจากใช่ไหมอันนี้ใบจากเนาะ
ใช่
นี่ค่ะใบจากนะคะ ขนมพื้นถิ่นขนมท้องถิ่นแต่อร่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่านี่ก็จะมันๆหวานๆนะคะ นี่น้องมืออาชีพมาก <laughs> ทำไวมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปย่างใช่ไหม
ใช่
ขออนุญาตไปดูตรงย่างหน่อยนะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน ห่อเสร็จแล้วก็จะมาย่างแบบนี้เลยจ้า ย่างเตาถ่านหอมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ย่างให้ข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าวสุกนะคะ สุกเสร็จแล้วก็จะ นี่เลยเหมือนอยู่หน้าร้านเลย นี่ ไหนๆแกะให้ชิมสักห่อ อันนี้ซื้อแล้วนะ ไม่ใช่มาตั๋วนะนี่ซื้อแล้วนะทุกคน นี่ให้น้องแกะให้ดูเลย ว้าว ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ไอ้ไม่ไหม้แบบนี้ก็เอาออกนะไม่เป็นไร แต่ว่าเสร็จแล้วก็จะหอมแล้วก็น่าทานแบบนี้เลยโอ้โห มาเดี๋ยวจะลองจับให้ดูชิมให้ดูเลย ซื้อแล้วนะไม่ใช่บอกว่ามาของน้องเขาฟรีนะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน
อ่า
มันเป็นแบบนี้เลย นี่แบบนี้ นี่ โอ้ย มาจะมาลองชิมให้ดู นี่แบบนี้นะคะ นี่ได้มาแล้วขนมจาก นี่นะคะร้านน้องมาร์คนี่ ชิมให้ดูเลย ร้อนๆเลย จะออกหวานมันอร่อยมากทุกคน ยังไงมาอุดหนุนก็ได้นะคะ น้องฝากร้านหน่อยเร็ว
ร้านน้องมาร์คฉะเชิงเทราค่ะ
<laughs> น้องอายนิดนึง <laughs> อุดหนุนก็ได้นะจ๊ะ อร่อยอร่อยเลย แบบนี้เลยจ้า